EP8 ให้ถูก 87 และ 98 แชมป์คู่เงิน ฤกษ์ใต้ คิดว่าใช่โผวัดใจ ตามต่องวดที่ 24 16 พฤศจิกามาแล้วจ้า สวัสดีค่ะ คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ FC ทางช่องมหาบารมีนำโชค ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ คลิปนี้มาพบเจอกันสำหรับ EP ที่ 8 ในวันพุธที่ 5 พฤศจิกายน 2568 สำหรับผลรางวัลที่ 1 ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 898 และรางวัลเลขท้าย 2 ตัวออก 87 แนวทางยอดแชมป์คู่เงินให้เข้า 87 และฤกษ์ใต้ คิดว่าใช่โผวัดใจ ตามกันต่องวด 16 พฤศจิกา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา มาเก็บข้อมูลกันต่อเลยนะคะ เริ่มกันที่ข้อมูลแรก กับผลงานแนวทางคิดว่าใช่โผวัดใจ มาดูสถิติที่ผ่านมากันก่อน เพื่อเป็นข้อมูลแนวทางสำหรับการวิเคราะห์ แนวทางเลขเด่นบนลงช่องผ่านมา 23 งวด มีหลุด 2 งวด ในงวด 1 พฤศจิกาให้เลขเด่น 6 และ 9 ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 898 ปรากฏว่าให้ถูกเลขเด่น 9 เข้าที่หลัก 10 และนี่ก็คือข้อมูลแนวทางสำหรับงวดใหม่ 16 พฤศจิกา งวดนี้มีปรับสูตรใหม่ แนวทางข้อมูลคิดว่าใช่โผวัดใจ สูตรใหม่ได้เลขเด่น 9 และ 8 ส่วนผลรางวัลจะออกตัวไหนรอลุ้นไปด้วยกันนะคะ ตามมาติดๆด้วยแนวทางข้อมูลซองฤกษ์ใต้ สถิติมีให้ชม 16 งวด ให้เลขเด่นชนิด 4 ตัวมาตัว เข้าทุกงวด ดูตามภาพได้เลยค่ะ ล่าสุดในงวด 1 พฤศจิกาให้เลขเด่น 1 2 3 7 ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 898 และรางวัลเลขท้าย 2 ตัวออก 87 ปรากฏว่าให้ถูกเลขเด่น 7 เข้าที่หลักหน่วยล่าง และนี่ก็คือแนวทางวันใหม่ 16 พฤศจิกา ข้อมูลซองฤกษ์ใต้ ให้เด่นที่เลข 1 4 5 8 มาลุ้นกันเป็นงวดที่ 17 ตามมาด้วยแนวทางข้อมูลของอาจารย์จันทร์บูรพานักคิดชาวบ้านสู่ตำนานหวยไทยที่ให้โชคมาต่อเนื่องเข้ากันบ่อยๆสำหรับผลงานในงวดล่าสุด 1 พฤศจิกาให้เด่นที่เลข 127 ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 898 และรางวัลเลขท้าย 2 ตัวออก 87 ปรากฏว่าให้ถูกเลขเด่น 7 ที่หลักหน่วยล่าง และนี่ก็คือข้อมูลแนวทางสำหรับงวดใหม่ 16 พฤศจิกา แนวทางข้อมูลอาจารย์จันทร์บูรพาให้เลขเด่น 1 2 7 เลขก็เหมือนกับงวดที่แล้วนะคะ มาลุ้นกันจะมาไหม ตามมาด้วยแนวทางสำหรับงวดนี้เลขเด่น มีสถิติให้ชม 11 งวดตามภาพเลยค่ะ ในงวด 1 พฤศจิกาให้เด่นที่เลข 378 ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 898 และรางวัลเลขท้าย 2 ตัวออก 87 ปรากฏว่าให้ถูกเลขเด่น 8 เข้าที่หลักร้อยและหลักหน่วย มาครบในส่วนของเลขท้าย 2 ตัว 87 และนี่ก็คือข้อมูลแนวทางสำหรับงวดใหม่ 16 พฤศจิกา สำหรับงวดนี้เลขเด่นให้เด่นที่เลข 139 รอลุ้นกันค่ะ ตามมาด้วยแนวทางยอดแชมป์คู่เงิน เป็นหวยซองที่คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ FC หลายๆท่านถามหากันเข้ามา โดยจากสถิติที่ผ่านมา 13 งวด ให้ดูที่เลขเด่น 4 ตัวแถวบน จะเข้าในหลัก 10 หน่วยรางวัลเลขท้าย 2 ตัวล่าง เข้าคู่ชุด 2 ตัวถึง 8 งวด จากผลงาน 13 งวด ถือว่าเป็นผลงานที่เดินดีที่สุดอีกหนึ่งแนวทาง ที่แอดมินนำมาฝากเป็นประจำ สถิติผลงานก็ดูตามภาพได้เลยค่ะ สำหรับในงวดล่าสุด 1 พฤศจิกาให้เด่นที่เลข 4 7 8 9 ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 898 และรางวัลเลขท้าย 2 ตัวออก 87 ให้ถูกเลขเด่น 8 และ 7 และยังถูกที่รางวัลเลขท้าย 2 ตัวล่าง 87 ตัวตรงอีกด้วยนะคะ ถูกเป็นตัวตรงอีกแล้วค่ะ และนี่ก็คือข้อมูลสำหรับงวดใหม่ 16 พฤศจิกา งวดนี้ยอดแชมป์คู่เงิน ให้เลขเด่นมีเลข 3 5 6 0 และให้เลขคู่ชุด 2 ตัวมีเลข 32 35 38 30 52 55 58 50 62 65 68 60 02 05 08 และ 00 แคปหน้าจอไว้นะคะ มาปิดท้ายคลิปนี้กันด้วย สำหรับใบนี้ที่ให้ถูก 87 และ 98 ข้อมูลเลขลับเฉพาะวงใน งวดที่แล้ว 1 พฤศจิกา ให้มาแบบนี้เลย 87 88 97 และ 98 ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 898 และรางวัลเลขท้าย 2 ตัวออก 87 ให้ถูกตัวตรงทั้ง 87 และ 98 และนี่ก็คือข้อมูลสำหรับงวดใหม่ 16 พฤศจิกา เลขลับเฉพาะวงใน ให้เลขคู่ชุด 2 ตัวมีเลข 40 41 60 และ 61 แคปหน้าจอไว้ค่ะ คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ FC ชอบสูตรไหน ก็อย่าลืมที่จะเซฟเก็บไว้เป็นแนวทาง ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านได้เลยนะคะ คลิปจบแล้วอย่าลืมให้กำลังใจแอดมินและทีมงาน ด้วยการกดชอบ กดแชร์ และกดติดตาม ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆท่านด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้เป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล L6 และ N3 เท่านั้นค่ะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Sorry ass DJ.